สวัสดีครับผม Max Covid ยี่สิบ วันนี้เรามาได้ทุนสองร้อยบาท เงินเหลือจากคลิปที่แล้วนะจ๊ะ ที่บวกมารัวๆ
Pot Danthology.
มันจะเล่นเกมไหนต่อดี มวยไทยเหรอ หรือเบกินี่พาราไดซ์ หรือมงกุฎโฟคิง หรือแคนดี้ หรืออะไรเนี่ย บายวายเบชิโตเบชิต้า Wild Bandito แวนดิ
ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
โต งานนี้ต้องไปให้สุด อ้าว สัญญาณเน็ตเป็นอะไรไม่ทราบ ฮัลโหล ฮัลโหลสัญญาณเน็ต ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย เปิดไวไฟก่อน มันเป็นอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ เชื่อไวไฟแล้วเดี๋ยว โอ้เชื่อไฟแล้วมาเลยครับ โอ้โห อ้าว เฮ้ย โชว์ไม่ได้เลย ไปต่อกันสิบตา เบา ว่าวหนึ่งว่าวสอง ว่าวสาม ว่าวสี่ ว่าวห้า ว่าวหก ว่าวเจ็ด ว่าวแปด ว่าวเก้า โอ้เหลือห้าบาทเลยว่าวอย่างนี้ เห็นไหม ว่าวเยอะเกินไงเลขสิบ ชมไม่ได้เลยเวนไล่ เงียบเลย เลขสิบ โอ้โห ไม่ไม่ได้ใช้ เลขเค ระโบไปสิบตา รู้เรื่อง รู้เรื่อง อืมไม่มี ไม่มีอะไร โอเค สามบาท ดูเชิงแล้วมันว่าเบ็ดสามบาทแน่ๆเลยเพราะมันเงียบไง อือหือ อุตส่าห์มีไว คูณเท่าไหร่วะเนี่ย จำไม่ได้นะผมไปดูตัว รายการจ่ายกันมันคูณเท่าไหร่ คูณหกคูณ หมุนที่อยู่สัญลักษณ์ scatter สามไม่เข้าใจว่าคูณเท่าไหร่ นี่บอกอีกเวน ไป คิวคิวสองตัว ไอ้ตัวเป็ดมาเฮ้ย มีอะไรไหมจะเจไหมไม่มีโอ้โหเสียดายข้างบนไม่เลย เจเจลงมาสองตัว scatter สองตัวลงมาเลย ไม่ลงมาอีก อืมได้สิบ คิวไม่มีอะไร คิวเอ อะคูเล่เล่ บอกว่ามา พี่ตะวัน อ่ะลงจนได้เลย อะไรครับเนี่ยห้าทีหมดไปสี่สิบบาท หนักคิว เจ โอ้ scatter ไปหมด อืม อืม ลงแพ้นะ อืม บอกแล้วดวงมันต้องมาจริงๆด้วย อืม เท่าไหร่ครับ super mega win แค่นี้ก็เลิกแล้ว ทุนมาเท่าไหร่ ทุนมาสองร้อยบวกสองร้อยใครจะไม่เลิก โอ้กีตาร์ อะไรกีตาร์จัง คูณสิบสิบสี่แล้วเนี่ยพอพอมาคูณเยอะมันชอบเบ้า ตัวคิว คูณสิบเจ็ด อ๋อหกร้อย แจ่มว้าวแจ่มว้าว ท้ายว่าไงของหนักอือหือ โอ้ตุนสองร้อย ปูพันดือ เด็กทำบัตรโอ้โหแตกเยอะเนี่ย โอ้โหครับแตกเยอะเนี่ยทุนสองร้อย หกเท่าตัวเลยหกห้าเท่าตัว ก็จบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ